เป็นข่าวช็อกวงการที่ลือสะพัดมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ กับกรณีเตียงหักของนักแสดงสาวแป้งอรจิรา กับสามีร้อยตำรวจเอกทรงพันธ์กุลดิลกหรือผู้กองต้อม หลังใช้ชีวิตคู่มานาน 2 ปีครึ่ง โดยเมื่อช่วงบ่ายวันนี้แป้งอรจิราได้ออกมายอมรับกับสื่อมวลชนกลางกองถ่ายละครจัดรักของค่าย Exact เพราะเปิดใจถึงสาเหตุการยุติความสัมพันธ์กับอดีตสามีผู้กองต้อม ว่าหย่าร้างกันตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะด้วยเหตุผลด้านทัศนคติและการใช้ชีวิตที่ไม่ตรงกัน ก่อนแปลเปลี่ยนเป็นความอึดอัดและตัดสินใจเซ็นใบหย่าในที่สุดค่ะ ทั้งนี้แป้งอรจิรายืนยันด้วยว่าสาเหตุการเตียงหักครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะคนสองคน ซึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องทายาทที่มีข่าวลือว่าทางครอบครัวอดีตสามีกดดันอยากให้มีแต่เธอไม่พร้อม รวมถึงประเด็นมือที่3และเกาเหลากับอดีตแม่สามีก็ไม่เป็นความจริงเช่นกันค่ะ แป้งอรจิราเผยอีกว่าก่อนลงเอยที่การหย่าร้างตลอด1 ปีที่เกิดปัญหาขึ้นได้พยายามปรับความเข้าใจกันอีกทั้งผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็ช่วยไกล่เกลี่ยส่วนเมื่อช่วงก่อนเซ็นใบหย่าประมาณ 1-2 เดือนได้ลองแยกกันอยู่แต่สุดท้ายไม่สำเร็จค่ะทั้งคู่จึงตัดสินใจฉีกทะเบียนสมรสและลดสถานะความสัมพันธ์มาเป็นเพื่อนที่นักแสดงสาวยืนยันเป็นการจากกันด้วยดีและยังสามารถเจอหรือพูดคุยกันได้ปกติค่ะ นอกจากนี้แป้งยังเปิดใจด้วยว่าที่ผ่านมาไม่คิดปิดข่าวแต่ไม่รู้จะบอกอย่างไรเพราะอยากให้เกียรติผู้ใหญ่และยืนยันว่าไม่เสียดายเวลาเพราะถือว่าได้เรียนรู้คนหนึ่งคนซึ่งหากย้อนเวลากลับไปได้ก็อยากแต่งงานกับผู้กองต้อมเหมือนเดิมค่ะ
เป็นไปตามอย่างที่ข่าวพูดถึงนะคะ ก็แยกทางกันมาสักพักแล้วแต่ว่าเพิ่งจะจดทะเบียนหย่าเรียบร้อยหลังวันเกิดแป้งเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สาเหตุที่คนอยากรู้ก็อย่างที่เขาได้พูดไปอะค่ะว่าพอเราได้แต่งงานกันมาสัก2 ปีครึ่งเราก็พบว่าทัศนคติชีวิตของเราไม่ตรงกัน แล้วก็วิถีชีวิตของเราไม่ตรงกัน วิธีการใช้ชีวิตไม่ตรงกัน แล้วก็จุดมุ่งหมาย ในการใช้ชีวิตก็ไม่เหมือนกัน เราก็เลยสองคนก็เลยตัดสินใจร่วมกันว่าโอเค เราแยกทางกัน และเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันน่าจะดีกว่า คือเราไม่ใช่ติดปาร์ตี้แต่ว่าเราเป็นคนชอบทำงาน แล้วคือทุกวันเราก็เราทำงานค่อนข้างหนัก แล้วก็ คือวิถีชีวิตมันไม่เหมือนกันมากกว่า แล้วก็คือสิ่งที่เขา enjoy กับสิ่งที่เรา enjoy มันไม่ตรงกัน แล้วเวลาอยู่ด้วยกันมันก็ทำให้เราสองคนอึดอัด แล้วก็ไม่มีความสุข เราก็เลยคิดว่าโอเค เรากลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเลิกกันด้วยดี แล้วก็ใช้ชีวิตต่างคนต่างมีชีวิตของตัวเองน่าจะมีความสุขกว่า เรื่องลูกเหรอคะ
ไม่ยอมมีสักทีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราสองคนยังจูนกันไม่ได้ มันก็เลยทำให้เรายังไม่พร้อมที่เราจะมีลูก ถามว่าครอบครัวเขากดดันไหม เขาก็อยากมีแต่เขาก็ไม่ได้กดดันอะไร แต่คืออันเนี้ยประเด็นนี้มันอยู่ที่เราสองคนที่เราเข้ากันไม่ได้ มากกว่าค่ะ ก่อนแต่งงานกับหลังแต่งงานชีวิตมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ คือพอเราได้ไม่ใช้ชีวิตครอบครัวร่วมกันจริง ๆ มันไม่ได้เหมือนแฟนกันที่เราแบบคบกันไปมาหาสู่กัน ทั่วไปอะไรเงี้ยพอเราได้มาใช้ชีวิตด้วยกันจริงๆแล้วมันก็มีหลายประเด็นที่บางทีเราชอบเขาไม่ชอบเขาชอบเราไม่ชอบแล้วมันเข้ากันไม่ได้มีปัญหากันค่อนข้างนานแต่ว่าเราก็ พยายามปรับพยายามจูนให้เหมือนพูดคุยกันมาหลายหนนะคะแต่คือทีนี้พอท้ายที่สุดแล้วคือพอมันมาถึงระยะเวลาที่มันคิดว่ามันคุย มันพูดกันมาจนหมดแล้วอะแล้วมันจูนกันไม่ลงตัวยังไงก็ตามคือเราก็คิดว่าโอเคถ้างั้นมันก็เราก็ตัดสินใจร่วมกันว่าโอเค มือที่สามไม่มีค่ะ
แม่สามีกับลูกสะใภ้ค่อนข้าง มีการเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วก็ไปเจ้าที่เจ้าการหลายอย่าง
คือเรื่องนี้ขอเน้นว่าเป็นเรื่องของคนสองคนค่ะไม่ได้เกี่ยวกับใครทั้งนั้นนับจากนี้ไปก็ยังหวังดีกับเขาก็อยากให้เขา มีอนาคตที่มีความสุขแล้วก็ขอให้เขาได้เจอแต่สิ่งดีๆไม่ได้เสียดายเวลาหรอกค่ะอย่างน้อยก็ได้เรียนรู้คนหนึ่งคนที่เคยมีความรู้สึกดีๆต่อกันมา ย้อนเวลากลับไปได้ก็คงแต่งอะค่ะเพราะว่าอย่างประสบการณ์ครั้งนี้มันก็สอนมันทำให้แป้งโตขึ้นเยอะมากพอสมควร
ด้านสินสมรสที่มีกระแสข่าวว่านักแสดงสาวชื่อเตรียมคืนให้ครอบครัวอดีตสามีทั้งหมดนั้น ประเด็นนี้เจ้าตัวได้ปฏิเสธไม่เปิดเผยเพราะอยากให้เป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่าค่ะ ส่วนสภาพจิตใจหลังกลับมาใช้ชีวิตสาวโสดแป้งอรจิราบอกว่าดีขึ้นมากแล้ว โดยวางแผนจะลัดฟ้าไปเที่ยวนิวยอร์กประมาณครึ่งเดือนเพื่อรักษาแผลใจ ก่อนจะกลับมาลุยงานในวงการบันเทิงอีกครั้งค่ะ สำหรับเส้นทางความรักของแป้งอรจิรากับผู้กองต้อม รู้จักกันมานานเกือบ 10 ปี แต่เพิ่งจะมาคบหากันเมื่อช่วงต้นปี 2554 และช่วงปลายปีทั้งคู่ก็มีปัญหาระหองระแหงถึงขั้นเลิกรากันไป ซึ่งฝ่ายชายให้สัมภาษณ์ว่าจริงจังกับดาราสาวถึงขั้นวางแผนวิวาห์แต่แผนวิวาห์ก็มาล่มลงกลางคัน จากนั้นผ่านไป1 เดือนทั้งคู่ปรับความเข้าใจกันใหม่ และกลับมาคืนดีกันอีกครั้ง โดยเข้าพิธีแต่งงานกันในวันที่ 7 ตุลาคมปี 2555 ก่อนปัญหาด้านทัศนคติและการใช้ชีวิตที่ไม่ตรงกัน จะทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กันในที่สุดค่ะ